ขับยายเยอะนะเดี๋ยวนี้
ใช่ ก็ยายสวยนี่
ยายไม่แผ่วอ่ะ กินข้าวกับลูกเขยอร่อยปะ
อืม <laughs> เมื่อไหร่เออนี่นี่กินข้าวกับแม่ยาย
กินข้าวกับลูกเขยอร่อยปะไม่ไปถามยายว่ากินข้าวกับลูกเขยอร่อยไหม
อ๋อเหรออืม
อร่อยลูกเขยสุดที่รัก
อืม ตอนนี้อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอร่อยกว่ากินกินข้าวกับหลานเขยอร่อยกว่านี่ เวลาหลานเขยมานู่นมึงไปนู่นมึงไปนู่น
ไล่พ่อ
ไล่พ่อมีมีคนเดียวที่ไล่พ่อ
แล้วพ่อก็ไปตามด้วยนะขนาดแม่ไล่พ่อยังไม่ไปเลย
ใช่
เอ้ยภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยอะในกล้องนี้อะ
ใช่ ไอไอไอตรงตรงมันฉลาดมันมันเข้าทางยายอะ จะบอกให้
ยายเหนือกว่าพ่อ
ใช่ถ้ามันเข้า ถ้ามันเข้าทางพ่อจ้างก็ไม่ได้เข้าประตูบ้าน
พี่ตรงมานั่งกินกับยายนี่
มานั่งกับยายมา เดี๋ยวจะไล่พ่อเธอ
เอา
ออกไปเลย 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 ออกไปเลย
โอ้โห
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ออกไป
กินข้าวกับลูกเขยอร่อยพอหลานเขยมาไล่พ่อเลยครับอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับเบส
เออ
ก็ไม่ได้รักลูกเขยแล้วรักหลานเขยแล้ว
ดูดิ ไปก็ได้วะ
โอ้ยพ่อพ่อนั่งก่อน
ไปไปไกล
มานั่งโต๊ะนู้นแล้ว
พ่อเป่าเป่า
เอา
เป่า
เอาเอา
หน้าฉ่ำวาวมาก
ร้อนอะ
เกาหลีอะ เงาเงา
ชอบไหมคะ พี่ชอบเกาหลี
แล้วมันเหงื่อออกเงี้ย
ดูร้อน ชอบไหมคะหน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีพี่ตรงชอบไหมคะ
ชอบนะ
ชอบสาวเกาหลีอะ
ชอบนะชอบนะชอบนะ
ไม่แผ่วอีกแล้ว ค่ะของพี่ค่ะ
ครับ
ขยับเข้ามาได้ไหม
นี่ค่ะของ
ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารัก
ดูไว้สาวๆ โอ้บ่มีแถวแถว
ของพี่ตรงค่ะ
สุกยังน่ะ
สุกแล้วเหอะโอ้โหไม่ขนาดนั้น ของพี่ตรงค่ะ
อืม
เออทุกคนคอนเทนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์นะว่าแบบว่าอะไรให้เป็นแฟนพี่ตรงให้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ทำนู่นทำนี่อ่ะคือมันต้องรอหมดโควิดก่อนนะคะมันยังไม่สามารถทำได้นะคะทุกคนทุกคนก็รอโควิดก่อนนะ
ดีใจที่มีวัน
ครับผมก็ อะไรอ่ะ
ขอบคุณพี่ไงหนูก็ขอบคุณต่อหน้าทุกคน
เออ
ให้ทุกคนเป็นพยานว่าหนูขอบคุณพี่
อืม อื
เพลงนี้โคตรเพออ่ะเพอสุดแล้ว
ม โอเคครับก็ไม่ต้องติดตามน้องแล้วมาติดตามผมอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> พูดเล่นก็ช่วยๆครับช่วย support น้องด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนเดี๋ยวก็ได้ดูเรื่อยๆเนาะน้องก็จะผลิตผลงานของเราทั้งสองคนออกไปให้ดูในช่อง YouTube คำสิง Family นะครับ
โอ้ไม่ล้มอ่ะถ้าล้มนะ
ฮะ
ได้ love scene เลยใช่ป่ะเมื่อกี้
จังหวะ เออพี่ต้องแกล้งล้มเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
เออทำได้ทำไปแล้ว